สวัสดีครับผม เอ่อเหมือนเดิมนะครับร้านตูนนะครับวันนี้มี สินค้ามานำเสนอครับผม เอ่อสายทัวริงนะครับขาดไม่ได้เลยคือปิ๊บครับ ปิ๊บท้ายเบาะนะครับ มานำเสนอที่ร้านก็จะจำหน่ายสองสีนะครับ เทาดำแล้วก็ดำล้วน ถ้าเป็นฟอร์ซ่าจะแนะนำให้เป็น ห้าจุดห้า ลิตรนะครับเพราะมันค่อนข้างพอดีครับไม่เลยแฮนด์ นี่ลองส่องดูข้างหลังจะพอดี นะ จะพอดีขี่ง่ายครับ ห้า ห้าลิตรแล้วก็ข้างในก็จะสวยครับ บุ ผ้าอย่างดี บุเป็นผ้า พี วี ซี ครับนี่ก็ใส่พวกนามบัตรใส่ สิ่งของที่เราอยากจำเป็นต้องใส่ครับหมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้ก็ได้เสื้อผงเสื้อผ้า ข้างในนี้ฮะ ก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ ล็อกเล็กก็แน่นหนา แล้วก็มาเป็น แหลก แหลกหลังนะครับแหลกหลังที่ร้านจะมีเป็นงานเหล็กนะครับ เป็นงานเหล็กเข้ารูป อันนี้เหล็กหนานะครับหกมิล แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าลาแหลกท้ายใส่กล่องนะครับอันนี้ เอ่อ อันนี้เรียกอะไรนะเนี่ย
จับหลัง
จับหลังจับหลังเป็นของฟอร์ซ่าตัวสามร้อย ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าของสามห้าศูนย์มันจะไม่มีรูน็อตแล้วก็ มันเป็นวัสดุอันนี้เป็นวัสดุมีเนียมขึ้นรูปค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็นั้นมันเป็นพลาสติกของติดรถมาใช้ไม่ได้ต้อง ต้องเปลี่ยนตัวนี้หนึ่งตัว แหลกแหลกข้างเนี่ย หรือมือจับที่เขาเรียกกันนะครับ
ต้องเปลี่ยนจับหลังหนึ่งคู่แล้วก็เพิ่มแหลกสำหรับตั้งปี๊บนะคะ
เออ ใช่
ตัวแหลกก็จะมีเป็นงานเหล็กตัวนี้งานบางๆเป็นตัวสตาร์ทเริ่มต้น แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นี่ก็หนา
อ่า
ในระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากได้แบบพิเศษขึ้นหน่อยก็จะเป็นนี้ครับ เป็นแหลกอ่า ซี ซี ครับเป็นมิเนียมหนา มิเนียมหนากัดขึ้นรูปอันนี้แข็งแรงครับแข็งแรงที่สุดก็ว่าได้เนี่ย
ก็จะรองรับน้ำหนักได้เยอะขึ้น
ใช่ รองรับน้ำหนัก มากแบบจนลูกค้าขี่ เอ่อใส่อะไรก็ได้ให้ขี่ไหวแล้วกันอันนี้ไม่มีหักแน่นอนอันนี้ อันนี้คือตัวพิเศษ แล้วก็เหลืออะไรอีก ก็ช่วง
ที่พักแขน
อืมที่
อันนี้เป็น
ที่พักแขนครับ
อะไหล่เพิ่มเติมติดเพิ่มได้
ใช่ใช่สำหรับแม่บ้านซ้อนคนซ้อนที่เมื่อยก็พับมาพักแขนเวลาขี่นานๆเนี่ยพักแขนไม่ไม่ใช้ก็พับขึ้นอย่างนี้ แล้วก็จะมีเบาะพิงหลังกันกันกระแทกเจ็บหลัง ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝาก เอ่อพี่ที่ ชาว touring ครับสาย touring ต้องมีครับฝากฝากไว้ด้วยสองชิ้นนี้ครับ นี่แหละแล้วก็ชุดของมันเนี่ย สุดท้ายก็ฝากติดตามผลงานที่ร้านด้วยนะครับก็ติดตามทุกช่องทางครับมี เอ่อแฟนเพจ Facebook มี YouTube มี TikTok ประมาณนี้ครับก็ฝาก เอ่อ คนที่ชื่นชอบผลงานที่ร้านก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ